นั่นนั่นน้ำสกปรกไปกินให้ยังล่ะน่ะ บ่เอาลูกบ่เอาบ่กินน้ำสกปรก ดูสิตัวอะไรมั่ง มีตัวอะไรมั่งเนี่ยฮะ มีตัวอะไรมั่ง อุ้ยอุ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยฮะฮะตัวอะไรเนี่ย ไปกินข้าวลูกไปโอ้แม่ลืมเอาน้ำมาให้กินบ่เอาบ่เอาน้ำสกปรกบ่กินลูกบ่ กินบ่กินบ่กินแน่ แน่น เมอรี อูนั่งอันนี้นิสัยบ่ดีนะห่วงน้องแต่บ่ให้เขากินน้ำ เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเดี๋ยวก็ถือตี นิสัยบ่ดีคือลูกสาว <laughs> ลูกสาวนี่เอานิสัยดีดิบ่กัดหมูเด้ฮะบ่แย่งเขาเด้ น่ะเอ้าอันนี้ตัวอะไรมาอีกแล้วตัวอะไรมาแล้วพุ่นพุ่นบางคนห่วงเขาไปนะ นิสัยบ่ดี ก็จะประมาณนี้นะคะ วุ่นวุ่นตอนเย็นเย็นบ่ายๆน้องกินข้าวไปด้วยเล่นไปด้วย มานี่ข้ามนี่ ข้ามตัวมามา มานี่ข้ามตัวมามา